อ่ายืนที่หัวเสื่อหันหน้าไปทางด้านหน้า หายใจเข้านะเราวาดแขนขึ้น ยืดอกแอนหลังลงไป หายใจออกก้มลงเอามือจับข้อเท้าพับลำตัวลงมา ก้มได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาขวาขาซ้ายแพลง โน้มลำตัวมาทางด้านหน้าตูดไม่โด่ง
ตูดหนูโด่งเหรอ
ตูดไม่โด่ง
ไป
หายใจออกวางเข่า วางเข่าลง ยุบอกกับคางให้ติดพื้นนอนคว่ำมาเลยปลายเท้าลาบหนีบศอกข้างลำตัว ค่อยๆเดี๋ยวพื้นถล่ม <laughs> หายใจเข้านะเราดันลำตัวขึ้นแขนตึงทั้งสองข้าง ยืดหน้าอกแอนหลังลงไป หายใจออกจิกปลายเท้ายกสะโพกขึ้นสูง กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น กดฝ่าเท้าให้ติดพื้นนี่ทำอย่างนี้ไม่ติดเดี๋ยวมันก็ติดนี่เห็นป่ะโยกไป โยกไปแล้วพยายามกดเดินขามาข้างหน้า กดไป โอเคอ่ะกด เดินเท้ามาเดินเท้ามาด้านหน้าลุงพยายามกดให้ติดพื้นขาเราจะตึงเส้นใต้เข่าเราจะตึง หายใจเข้าแล้วก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือเท้าซ้ายตาม เอามือจับข้อเท้าก้มลงพับลำตัว หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นวาดแขนขึ้นแนบใบหูยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงเอามือจับข้อเท้าพับลำตัว ขาตึง หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาซ้ายขาขวาไปให้สุดเสื่อแพง ตูดไม่เตี้ยตูดไม่โด่ง หายใจออกวางเข่านอนคว่ำลงมาเลยหนีบศอกข้างลำตัวปลายเท้าลาบหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นยืดอกแอนหลังหายใจออกจิกปลายเท้ายกสะโพกขึ้นสูง ขยับขาได้ พยายามนะตั้งใจนะขาตึงทั้งสองข้างพยายามกดฝ่าเท้าให้ติดพื้น หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาถึงมือก้มลงเอามือจับข้อเท้าพับลำตัวลงมา หายใจเข้าเราวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัวมือจับข้อเท้า หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาขวาขาซ้ายแพง ตูดไม่โด่งฟ้า หายใจออกวางเข่านอนคว่ำลงมาเลยหนีบศอกข้างลำตัว หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward แขนตึง หายใจออกยกสะโพกขึ้นสูง กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือเท้าซ้ายตามค่อยๆเดี๋ยวพื้นแตก พับลำตัวลงมา หายใจเข้าเราวาดแขนขึ้นยืดหน้าอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงเอามือจับข้อเท้า
โอ้ย
หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาซ้ายขาขวาแข้ง เร็ว
ไม่ต่ำไป
หายใจออกวางเข่า นอนคว่ำลงมาหนีบศอกข้างลำตัว หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward แขนตึง หายใจออกยกสะโพกขึ้นสูง downward กดฝ่าเท้า กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น หายใจเข้าก้าวเท้าซ้าย เท้าขวา
หมดแรง
เอามือจับข้อเท้า ก้มลง พับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้น ยืดอกแอนหลัง หายใจออกเราพนมมือไว้กลางอก
โอ้ย ป้าพักแป๊บนึง
สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ
หมดแรง
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ พักเช็ดเหงื่อเช็ดหน้า
โอ้ย